สวัสดีค่ะ FC ช่องปกรณ์ ภักดีธรรมนะครับสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ครับแล้วก็สวัสดีสมาชิกพรรคเพื่อไทยและมวลชนคนเสื้อแดงที่รักและศรัทธาในตัวคุณทักษิณชินวัตรนะครับก่อนที่จะไปนับถอยหลังเลือกตั้งรายจังหวัดเนี่ยตอนนี้มานับถอยหลังในการยุบสภาเลยครับน่าจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วันนี้นะครับนะก็เพราะว่าตอนนี้รอในเรื่องของการโปรดเกล้าลงมานะครับเพราะ นายกอนุทินก็น่าจะประกาศชัดเจนแล้วนะครับเพราะว่ามีการโพสต์ในเพจ Facebook ตัวเองนะครับว่าขอคืนอำนาจให้ประชาชนอันนี้ก็เป็นรู้กันอยู่แล้วนะครับตอนนี้ก็แค่รอการโปรดเกล้าลงมานะครับถ้ายุบภายในเดือนนะฮะธันวานี้นะครับซึ่งผมเคยพูดไว้ว่าน่าจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้แต่ตอนหลังมันก็ผันผวนมาเรื่อยๆเราก็มองว่าอ่ะมันก็น่าจะเป็นไปตามเกณฑ์เดิมก็คืออาจจะประมาณมกรานะครับแต่มันก็มีความรู้สึกว่าตังหงิดใจอยู่แล้วว่ามันน่าจะมีการเลือกตั้งเร็วขึ้นผมถึงทำนับถอยหลังการเลือกตั้งพยายามทำเรื่อยๆนะครับเพราะว่ากว่าจะครบทั้งหมดเนี่ยมันน่าจะไม่ทันในการที่จะมีการเลือกตั้งจริงๆจึงเริ่มทำมาก่อนเลยนะครับน่าจะเป็นช่องแรกๆช่องเล็กๆที่เริ่มทำเรื่องพวกนี้นะครับโอเคครับทุกท่านครับวันนี้ผมอยากจะไปที่ภาคกลางนะครับแต่ขอรวมเป็น2จังหวัดนะครับ2จังหวัดเอาไว้ในคลิปนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปเราก็จะไปเหนือไปอีสานไปใต้กันบ้างนะครับโอเคครับจังหวัดแรกในภาคกลางที่ผมอยากจะนำเสนอนั่นคือจังหวัดสิงห์บุรีนะครับครั้งที่ผ่านมานะครับจังหวัดสิงห์บุรีเนี่ยนะฮะแชมป์เก่าก็คือนะครับพรรคพลังประชารัฐคือคุณโชติวุฒินะธนาคมานุสรณ์นะครับอันนี้ก็เป็นตระกูลที่นะครับ มีฐานเสียงอยู่ตรงนี้ยาวนานนะครับแต่ครั้งนี้ที่น่าสนใจนั่นก็คือนะครับทางพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยนะครับเลือกคุณณัฐยุทธผู้สุวรรณนะครับนักธุรกิจในพื้นที่นะครับมีธุรกิจหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นของฝากนะฮะพักตานะฮะของดีเมืองสิงห์หรือพักตาฟู้ดนะครับแล้วก็ยังเป็นกรรมการบริษัทของส.บุญเรืองกรุ๊ปด้วยนะครับอันนี้ก็หมายความว่าจะมี connection ในพื้นที่หรือในจังหวัดสิงห์บุรีค่อนข้างเยอะและก็เป็นนักธุรกิจหนุ่มไฟแรงด้วยนะครับตรงนี้แหละครับนะครับก็จึงทำให้มองว่านะครับการที่จะเข้ามาเบียดแย่งคะแนนตรงนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องที่นะครับได้ลุ้นครับนะอีกอย่างหนึ่งถ้าลงลึกไปในรายละเอียดเนี่ยคะแนนปาร์ตี้ลิสต์นะครับในจังหวัดสิงห์บุรีเนี่ยพรรคเพื่อไทยมาเป็นที่หนึ่งนะครับนั่นก็หมายความว่าคนที่รักและศรัทธาและยังเชื่อมั่นในพรรคเพื่อไทยยังมีอยู่นะครับเพียงแต่ครั้งนี้เนี่ยนะครับคุณณัฐยุทธเองเนี่ยก็คงจะต้องทำการบ้านให้หนักนะครับแล้วก็ต้องลงพื้นที่แล้วก็ต้องหากลยุทธ์ใหม่ๆขึ้นมานะครับเพราะจังหวัดสิงห์บุรีเนี่ยเป็นจังหวัดที่นะครับมีสสได้แค่คนเดียวดังนั้นการเลือกจึงนับผลรวมทั้งจังหวัดนะครับการทำงานการลงพื้นที่มันอาจจะบางครั้งมันอาจจะมองดูว่าง่ายแต่จริงๆแล้วเนี่ยการจะชนะใจคนทั้งจังหวัดได้เนี่ยมันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างต้องใช้เวลา และค่อนข้างที่จะต้องมีกลยุทธ์นะครับหรือยุทธวิธีที่นะครับสามารถมัดใจคนทั้งจังหวัดได้นะครับตรงนี้ผมก็ยังเชื่อนะครับว่าครั้งนี้การต่อสู้ที่จังหวัดสิงห์บุรีเนี่ยคุณณัฐยุทธ ภู่สุวรรณเนี่ยนะครับจากพรรคเพื่อไทยนะครับน่าจะสู้ได้อย่างสนุกสูสีกับคุณโชติวุฒนาคมานุสรณ์นะครับเพราะอะไรครับเพราะอย่างที่ผมกล่าวไปในเบื้องต้นนี่แหละครับว่าจังหวัดสิงห์บุรีปาร์ตี้ลิสต์ของพรรคเพื่อไทยเองมาเป็นที่หนึ่งนะครับจึงทำให้เห็นว่าคนที่สิงห์บุรีเนี่ยก็ยังรักในตัวพรรคเพื่อไทยแต่ถ้าส่งคนที่ลงแล้วโดนใจซึ่งแน่นอนฮะคุณณัฐยุทธเองเนี่ยก็เป็นคนที่เป็นนักธุรกิจหนุ่มไฟแรงแล้วก็มีธุรกิจในท้องถิ่นและผมเชื่อว่า connection ต่างๆเนี่ยจะทำให้คุณณัฐยุทธนะครับสามารถที่จะต่อสู้กับทางนะฮะแชมป์เก่าคุณโชติวุฒนาคมานุสรณ์ได้แบบสูสีและมีโอกาสได้ลุ้นจริงๆนะครับทำการบ้านดีๆเขตนี้จังหวัดนี้นะครับพรรคเพื่อไทยอาจจะกลับมายึดเก้าอี้คืนได้นะครับ ผมขอฟันธงครับสูสี 50-50 ไปดูในโค้งสุดท้ายไปดูในกระแสพรรคเพื่อไทยแล้วก็ไปมีส่วนที่มันจะช่วยผลักดันนั่นก็คือในเรื่องของแคนดิเดตพรรคเพื่อไทยที่จะคลอดในวันที่ 16 ธันวานี้นะครับรอดูครับเขตนี้มีลุ้นครับที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ต่อไปครับไปที่จังหวัดนะครับชัยนาทนะครับจังหวัดชัยนาทเนี่ยตอนแรกก็มองดูว่าจังหวัดนี้ก็ไม่น่าจะมีลุ้นละเพราะว่า ในส่วนของน่าจะเป็นของพรรคภูมิใจไทยและก็น่าจะเป็นของพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับเพราะว่าคุณอนุชานาคาศัยเนี่ยนะครับย้ายไปอยู่กับรวมไทยสร้างชาติก่อนหน้านู้นก็ย้ายไปอยู่กับพลังประชารัฐแต่ล่าสุดหวนคืนมาแล้วนะครับนั่นแหละครับนะก็อนุชานาคาศัยก็กลับมาแล้วนะครับกลุ่มสามมิตรกลับมาอยู่กับรุ่นพี่แบบคุณสมศักดิ์และคุณสุริยะนะครับครั้งนี้คุณอนุชากลับมาเพื่อไทยจึงมั่นใจได้ว่านะครับในเขตหนึ่งเนี่ยนะครับแชมป์เก่าอย่างคุณอนุชาเนี่ยก็สามารถที่จะกลับมานะครับ ครองที่นั่งได้แบบเดิมแต่เพียงแต่ว่านะครับเขต2เนี่ยนะครับที่นะครับ คุณอนุชาเนี่ยนะครับจะสามารถดึงคนนะฮะจากพรรค เพื่อไทยเข้ามาได้อีกที่นั่งหนึ่งไหมเพราะที่นั่งเดิมเนี่ยมันเป็นของคุณมนเทียนสงประชานะครับของพรรคภูมิใจไทยซึ่งตระกูลสงประชาก็จะเป็นเจ้าของพื้นที่และเขานะฮะมีบทบาทหน้าที่มากมายในพื้นที่เขต2ของจังหวัดนะครับชัยนาทนะครับก็อยู่ที่คุณอนุชาแล้วครับก็ฝากนะฮะในเขตหนึ่งของคุณอนุชาเองเนี่ยยังไงก็นอนมาครับแต่เขต2เนี่ยนะครับครั้งที่ผ่านมานะครับของพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นคุณวิทูลลี้ธีระนานนท์นะฮะว่าจะเป็นคนเดิมหรือไม่นะครับคุณอนุชาจะสามารถดึงคะแนนตรงนี้ของพรรคเพื่อไทยเนี่ยให้เบียดแซงนะครับผู้สมัครของพรรคภูมิใจไทยตระกูลสงประชาเจ้าของพื้นที่ได้หรือไม่นะครับตรงนี้ลุ้นกันนะครับดังนั้นนะฮะเขตนะฮะเขต1จังหวัด ชัยนาทผมฟันธงครับแน่นอนครับนอนมาแน่นอนคุณอนุชานาคาสายส่วนเขต2ก็คิดว่านะครับต้องทำการบ้านให้หนักแต่เบื้องต้นขอให้เป็นของคุณมนเทียนสงประชาพรรคภูมิใจไทยไว้ก่อนนะครับจังหวัดนะฮะ ชัยนาทจึงขอฟันธงว่าเพื่อไทยจะได้1ที่นั่งและพรรคภูมิใจไทยจะได้1ที่นั่งครับนะฮะส่วนสิงห์บุรีเองก็นั่นแหละครับนะฮะก็ลุ้นกันนะฮะมีลุ้นนะฮะทุกท่านเพราะอะไรครับถ้าดูในรายละเอียดเนี่ยเราจะมองว่าแชมป์เก่าเป็นตระกูลนี้ธนาคมานุสรณ์เนี่ยแต่ตอนนี้เนี่ย ในส่วนของพลังประชารัฐก็ไม่น่าจะใช่แล้วนะครับน่าจะเปลี่ยนไปสังกัดพรรคใหม่ชื่อว่าพรรครักชาตินะเพราะว่าตัวคุณพี่ชายของเขาเนี่ยก็มีการเปิดตัวนะครับมีการเปิดตัวพรรคใหม่แล้วชื่อว่าพรรครักชาตินะครับคุณชัยวุฒินะครับก็มารอลุ้นกันครับแต่พรรคเพื่อไทยเองเนี่ยฐานเดิมมีคะแนนอยู่แล้วนะครับคะแนนปาร์ตี้ลิสต์เป็นที่1ในจังหวัดสิงห์บุรีนะครับแล้วก็พอส่งคุณนะฮะ ณัฐยุทธผู้สุวรรณลงมาเนี่ยเป็นนักธุรกิจหนุ่มไฟแรงในพื้นที่เนี่ยผมเชื่อว่ามีลุ้นจริงๆนะครับรอลุ้นเลยครับจังหวัดนี้จะเบียดกันเข้ามานะครับสรุปสุดท้ายขอฟันธงนะครับจังหวัดชัยนาทนะครับเพื่อไทยจะได้1ที่นั่งภูมิใจไทยจะได้1ที่นั่งครับส่วนจังหวัดสิงห์บุรีเพื่อไทยมีโอกาสที่จะได้ที่นั่ง พอ ประมาณอาจจะไปถึงขั้นว่าสูงด้วยซ้ำไปนะครับถ้าทำยุทธศาสตร์กลยุทธ์ดีๆนะครับเพราะการวางตัวผู้สมัครเนี่ยวางได้ดีแล้วนะครับแต่นั่นแหละครับการหาเสียงเลือกตั้งผมมองแล้วว่าเหมือนที่ผมพูดไปเบื้องต้นนั่นแหละครับว่าตัวของแคนดิเดตนายกที่จะเปิดตัวในวันที่16เนี่ยจะช่วยฉุดนะฮะคะแนนของผู้สมัครด้วยแล้วก็ของพรรคขึ้นมาได้มากด้วยนะครับเราไปรอลุ้นกันครับว่า16ใครจะเป็นแคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทยจะตรงกับที่ผมเคยถ่ายไว้หรือไม่นะครับโอเคครับคลิปแรกลงกันไว้ที่2จังหวัดของภาคกลางและเดี๋ยวผมจะไปพาไปภาคอีสานและพาไปภาคเหนือครับวันนี้คุยกันเรื่อยๆช่วงนี้อาจจะลงเยอะหน่อยนะครับทุกท่านเพราะว่ามันเป็นการนะฮะนับถอยหลังเลือกตั้งจริงๆแล้วนะฮะนอกจากนับถอยหลังเลือกตั้งแล้วมันก็คือมันชัดเจนในที่เรานับถอยหลังในการยุบสภาด้วยนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ฟังคลิปนี้จนจบคลิปสวัสดีครับ